สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ่ายจากบ้านริมแควแพริมน้ำ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นรีสอร์ทดีเด่นของภูมิภาคนะครับ ที่อยู่ตรงข้าม ทางรถไฟสายมรณะ ตรงข้ามกับ ถ้ำกระแสนะครับ ขณะนี้ขบวนรถไฟ ได้กำลังผ่านเส้นทางรถไฟสายมรณะด้วยความเชื่องช้านะครับ ขบวนรถไฟนี้ออกจากสถานีรถไฟบางกอกน้อยเวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ จะถึงบ้านริมแควประมาณเที่ยงวันของทุกวันนะครับ ซึ่งรถไฟขบวนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว จำนวนมากมายนะครับที่มาสัมผัส ทั้งเป็นชาวต่างประเทศและเป็นชาวไทยนะครับ บ้านริมแควแพริมน้ำอยู่จุดที่สวยที่สุดในลำน้ำแควน้อย และ เก้าอี้ต่างๆที่ท่านเห็นนะครับ ตอนช่วงตอนกลางคืนก็จะมีการ แสดงแสงสีเสียง ประวัติการสร้างทางรถไฟสายมรณะเส้นนี้ให้ทุกท่านได้รับชมได้รับทราบนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับ รถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟจากสถานีรถไฟบางกอกน้อย กาญจนบุรีเออธนบุรีนะครับ ออกจากสถานีรถไฟธนบุรีประมาณแปดโมงเช้านะครับ จะถึงบ้านริมแควแม่น้ำประมาณเที่ยงวัน ขบวนตู้ทั้งหมดประมาณสิบห้าตู้นะครับหนึ่งตู้มีประมาณนักท่องเที่ยวประมาณสักหกสิบท่านนะครับถึงเจ็ดสิบนะครับ